สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้บีจะมาแกงเห็ดค่ะ อุปกรณ์ของเราไม่มีอะไรมากนะคะ นี่ค่ะ พริกกับหอมกับ ตะไคร้บีบยังไม่ได้ตำนะคะ เตรียมไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็น ฟักทองค่ะ แล้วก็ ตะไคร้นะคะ อันนี้น้ำย่านางที่เป็นย่านางที่อยู่หลังบ้านนะคะ คั้นเสร็จแล้วบีบก็ไปอุ่นให้เขา มีความร้อนนะคะ นี่ก็จะเป็นชะอมกับ ใบแมงลักเด็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือเห็ดนะคะ เห็ดนี่คือเห็ดรวมนะคะ พอดี โยมของพระอาจารย์ให้มานะคะ ที่อุดรนะคะ ให้บีดมาแล้วก็ให้ใส่ในช่องฟิตไว้นะคะ บีดก็เลยแช่ไว้ เป็นเห็ดที่โยมพระอาจารย์พี่ชายนะคะ ฝากบีดให้มาแกงนะคะ บีดก็เลยยังไม่ได้มีเวลาแกงตรงนี้ จะมาแกงดูแล้วก็ จะเอาใส่ฟักทองด้วยค่ะ อุปกรณ์ของบีดไม่มีอะไรมาก บีดจะทำง่ายๆนะคะ ค่ะเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า ผงนัว รสดี เพิ่มความ นัวของน้ำซุปนะคะ บีดไม่มีเกลือนะคะพอดีเกลือบีดหมด บีดก็เลยใช้น้ำปลาอีกสักนิดนึงนะคะ เครื่องปรุงมีแค่นี้เดี๋ยวบีดจะ ขอบีด ตำเครื่องปรุงแล้วก็หั่นฟักทองก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะมาโขลกนะคะ โขลกพริกแดงพริกพริกแห้งแล้วก็หัวหอมแล้วก็ตะไคร้ซอยรวมกันนะคะ ขอ ขอเวลาโขลกนิดนึงนะคะ เกลือไม่มีนะคะคุณผู้ชมค่ะ จะเอาตะไคร้ ซอยนะคะ ตะไคร้บีดใช้เยอะเลย แล้วก็หอมแดงใช้สามหัวเองนะคะ เอา โขลกรวมกันนะคะ แล้วก็จะเอา หอมแดงใส่ค่ะ โอเค ขอเวลาบีดโขลกแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะบีดโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ บีดจะเอาประมาณ ประมาณนี้นะคะ ไม่เอา อะไรล่ะ ไม่เอาแบบแหลกมากนะคะ เอา แค่ โขลกพอ แค่นี้พอหยาบๆนะคะ อืม ดูสิคะ ใส่ตะไคร้ให้หอมไปเลย อันนี้เผ็ดพริกกินพริกเอ่อ พริกอะไรล่ะ เขาเรียกพริกอะไรล่ะที่เผ็ดๆพริกกะเหรี่ยงหรือเปล่า อืม เอาแค่นี้ค่ะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปบีดขอหั่นนะคะ หั่นนี้นะคะ จะบอกให้นะคะคุณผู้ชม บีจะใช้ ตะไคร้แบบนี้ใส่ด้วยนะคะ บีขอ นี่ หั่นแบบ ใส่ตะไคร้แบบนี้สักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าบีใส่ไปแล้วแหละ แต่ว่าจะใส่แบบนี้ด้วย เอาแค่นี้พอ คุณผู้ชม บีก็จะใส่ไว้เลยค่ะ อืม แล้ว ขอหั่นฟักทองนะคะ หั่นแบบไหนล่ะ ไม่เอาชิ้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเข้าปากไม่ได้ มีปัญหาอีก อืม ว่าบีดไม่ได้คน ทำกับข้าวเก่งนะคะเพื่อนจ๋า กรุณาอย่าว่ากัน ปั๊บนี่ ได้แล้ว นี่บีดจะใส่พริกสดลงไปด้วยนะคะ พริกบีดทำเหมือนเป็นพริกลูกโดดแต่ว่าบีดหั่นครึ่งค่ะอันดับแรกบีดขอเท น้ำย่านางลงไปก่อนนะคะน้ำย่านางของเราเข้มข้นอันนี้เป็นย่านางที่อยู่หลังบ้านเองนะคะหลังบ้านบีดเองนะคะ นี่ค่ะ หม้อเล็กเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชมโปรดพิจารณาช่วยกัน อืม บีก็จะเปิดไฟเลยค่ะ นี่จ้า บีจะทำแบบ ไม่ได้มีสูตรมีอะไรนะคะบีจะทำแบบในความคิดของบีเองนะคะเอ่อบีต้องบีจะทำแบบนี้นะคะ อันนี้เห็ดนี่เอาออกจากช่องฟิตนะคะ ออกจากช่องฟิตละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเป็นก้อนอยู่แต่ว่าเขาละลายแล้วค่ะ บีคิดว่าในเห็ดนี่จะมีจะมีน้ำนะคะน้ำของเห็ดอยู่แล้วนะคะ อันนี้บีดว่าหม้อเล็กแน่ๆเลย ดูจากปริมาณนะคะน่าจะหม้อเล็กไม่เป็นไร เดี๋ยวดู นี่ค่ะ ใส่ พริก หอม แล้วก็ตะไคร้ที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลยคุณผู้ชมเอาให้หอมๆไปเลย เอาให้หอมทั่วกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ไปเลยปั๊บนี่ บีจะขอเอามือจับงี้เลยนะคะ เอาไปลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นสิ่งที่อ่าอะไรล่ะเขาไม่มีเลือดนะคะ บีใส่ไปเลยนี่ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ใส่อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ จากนี้เราก็จะทำการคนค่ะ จะไม่มีการปรุงเครื่องก่อนนะคะใครอยากทำแบบไหนก็ทำได้เลยนะคะ บีจะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะ บีไม่ได้เก่งเรื่องการทำอาหารของอีสานมากมายนะคะบีก็ คิดว่าต้องทำแบบนี้ค่ะเพราะเห็นแม่ทำแล้วก็ นานแล้วนะคะ บีจะใส่ไปเลยค่ะฟักทองนะคะใส่ลงไป ถ้าหม้อเต็มบีก็ไม่เอาหมดนะคะ กะกะเอาค่ะ โอเคพอดีเลยค่ะหม้อไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาตะไคร้ลงไปเลยค่ะ บีดจะรอให้ เขาเดือดสักนิดนึงนะคะบีดถึงจะปรุงเครื่องลงไปบีดบอกว่าบีดอาจจะไม่ทำเหมือนคนอื่นนะคะ ต้องขออภัยนะคะ บีดปรับกล้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ กล้องบีดมีปัญหานานแล้วอะกล้องบีดซูมซูมเข้าไปเองนะคะ บีก็เลยต้องตั้งกล้องแบบเผื่อไกลๆไว้อะ บีดบีดตั้งค่าไม่เป็นค่ะ <laughs> ดูซิว่าเป็นยังไงมั่ง เป็นอะไรที่ทำง่ายมากค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้น้ำย่านางสุกแล้วนะคะ บีไม่ต้องรอให้น้ำย่านางเดือดหรือสุกก่อนนะคะ บีเอาแบบนี้เลย เอาทำให้สุกแล้วก็เอาลงไปแบบนี้เลย ขอให้ฟักทองสุกแล้วก็ก็โอเคแล้วค่ะ เห็ดนี่ก็สุกอยู่แล้วนะคะ เป็นเห็ดรวมนะคะ เห็ดหลายอย่างเลย โยมพระอาจารย์พี่ชายเก็บ แล้วก็เอาให้บีดมานะคะ แช่ในช่องฟิตที่บ้านเขาไว้นะคะ นี่ดูซิคุณผู้ชม นี่ดอกเห็ดนะคะแบบนี้ นี่เป็นเห็ดธรรมชาตินะคะ เนี่ยมีเห็ดอะไรนะ เห็ดอะไรนะเนี่ย หืม เห็ดสีชมพู เห็ดสีชมพูค่ะ เห็ดแดง เห็ดสีชมพูอะ เห็ดอะไรไม่รู้ บีก็จำไม่ได้ น้ำย่านางเข้มข้นมาก เอาอยู่หลังบ้านเนี่ยดูนี่ ย่านางก็ปลูกเองนะคะ เพื่อนๆขา ย่านางก็ปลูกเองนะคะ บอกว่าบีดทำอาหารอีสานไม่เป็นนะ บีดทำเป็นอยู่นะ บอกก่อน ขอไปเอาน้ำส้มมากินก่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ขอไปเอาน้ำมากินก่อนนะคะ กรุณาอย่าว่าเชฟนะคะ คุณผู้ชม ค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำ แกงของเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวบีดจะปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ทำไมบีดถึงใส่น้ำปลาเพราะบีดไม่มีเกลือ ลืมซื้อเกลือใส่น้ำปลาไปเลยสักนิดก็กลัวเค็ม เค็มแล้วออกไม่ได้นะบอกก่อน ปลาร้า ปั๊บ นี่ ขาดไม่ได้คือผงนัว ปั๊บ แล้วก็รสดีใส่ลงไปเลยค่ะ อืมผงปรุงรสนะจ๊ะ บอกก่อนนะว่าอันนี้แกงแบบบีดนะคะ บีดไม่ถนัด อาหารอีสานมากมายนะคะ แต่ว่า ก็พอกินได้และอร่อย ดูอุ้ย ดูดอกเห็ดสิเพื่อนๆจ๋า อืม เห็ดอะไรเนี่ย ดอกใหญ่มาก อย่าบอกว่าคนกรุงเทพไม่ได้กินเห็ดนะคะ ขอบอก บีดก็จะใส่เนี่ยค่ะ เพิ่มความเผ็ดด้วยการใส่ลูกโดดลงไปเลย ปั๊บ นี่ สะออนหลายเด้อ อร่อยแซ่บพอดีเลยนัว อันนี้บีชิมได้รสชาติฟักทองสุกแล้วนะคะ บีจะใส่ใบอ่าใบแมงลัก ปั๊บ แล้วก็ใบชะอมนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมทั่วกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ โอ้ย หอมทั่วสารทิศพี่น้องเอ๋ย อืม เสร็จแล้วจ้า ใครจะกินแกงเห็ดยกมือขึ้น ฝีมือ Beach kk ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงเห็ดใส่ฟักทองบีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ